อากาศดีมากๆเลย ดกแบบสุดๆเลยแบบนี้โอ้ย อืม สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิพาทุกคนมาเก็บลูกพลัมป่าเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ สุกทั้งสีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ ก็เลยจะพาทุกคนมาเก็บนะคะ วันนี้นี่อาจจะเก็บเยอะหน่อยเพราะว่าจะเอาไปฝากพี่ดอกไม้แล้วก็ไปฝากเพื่อนที่ในเมืองด้วยนะคะ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ผลไม้ดกมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ป่าหรือว่าที่ชาวไร่ชาวสวนปลูกนะคะ นิดคิดว่าเห็ดก็น่าจะเยอะเหมือนกันค่ะ ใกล้จะได้เข้าป่าแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศหลังฝนตกเหมือนเช่นเคยค่ะ ไปเก็บกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนดกมากๆเลยค่ะ ดู หลังจากฝนตกนะคะ เราอาจจะเปียกนิดนึง อู้ ดกสุดๆเลยปีนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะตัดเป็นช่อสักนิดนึงนะคะ เอาไปฝากเพื่อน นี่ ไม่ต้องดราม่านะคะ เพราะว่า ลูกพลัมป่านี่จะเกิดอยู่ข้างทางนะคะ ข้างถนน ปกติแล้วทางเทศบาลเขาจะตัดทิ้งทุกปีนะคะ เราจะตัดให้ เป็นช่อแบบนี้สวยงามนะคะ เอาสัก นี่ เอาสักสองช่อแบบนี้โอ้ย ทุกคน สวยมาก แล้วเราจะเก็บเป็น อ่า เป็นลูกนะคะ มาเก็บด้วยกันค่ะทุกคน อู้ดกมากเลย อันดับแรกเดี๋ยวเรามาชิมก่อน เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างรสชาตินะคะ สีเหลือง นี่ เก็บสดๆเลย อืม อืม หวาน อืม รสชาตินะคะ จะ คล้ายๆมะปรางบ้านเราค่ะ แต่ว่าเปลือกของเขาจะบางกว่านะคะ อืม เก็บอย่างนี้เลย อร่อยมากทุกคน มีหลายคนถามเข้ามานะคะ ว่ามีเมล็ดหรือเปล่ามีนะคะ เมล็ดจะเล็กๆคล้ายๆมะยมค่ะ ตอนที่เขาดิบอยู่จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวเหมือนมะยมบ้านเราแหละ อืม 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 หวานมาก อืม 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 โหดกสุดๆเลย อืม ทุกคนเห็นไหม มาดูอีกพันธุ์ค่ะ อันนี้พันธุ์สีแดงนะคะ อู้มันดกมาก ดกสุดๆเลยค่ะ ดู ดกสุดๆเลย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูพวงนี้ อู้ ทุกคนเห็นไหม ดูค่ะ ดกแบบสุดๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมสีแดงกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เปียกนิดนึงเพราะว่าฝนเพิ่งตก พันธุ์สีแดงนี่จะมี แดงอมม่วงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม อืม อันนี้ยังเปรี้ยวอยู่เลยค่ะ อันนี้เนื้อจะแน่นกว่าสีเหลืองนะคะ เนื้อเยอะกว่า เนื้อแน่นกว่า แล้วก็ยังเปรี้ยวอยู่เลย ดู น่ากินมาก เดี๋ยวเราให้หวาน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ เดี๋ยวเราไปเก็บอีกต้นกันค่ะ อืม เปรี้ยวมาก น้ำเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนดู น้ำระบายลงมาจากภูเขานะคะ หลังจากที่ฝนตกผ่านไปนะคะ ปีนี้ที่สวิตนี่น้ำเยอะสุดๆเลยค่ะ ฝนตกแทบทุกวันนะคะ ในหนึ่งเดือนนี่มีแดดน่าจะประมาณ สองสาม วันได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งปีที่ภัยพิบัติทางธรรมชาติค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเรารีบไปเก็บลูกพลัมกันค่ะ เดี๋ยวมืดก่อนนะคะ ไป เดี๋ยวมาชิมกัน อืม น่าอร่อยมากทุกคน ต้นนี้นะคะ หวานมาก อืม หวานเย็น อืม ดกสุดๆเลยค่ะ ข้างในนะคะ แต่ว่าเอาไม่ได้เพราะว่า ฝั่งตรงนี้มันชันลงไปนะคะ อุ้ย อร่อยมากค่ะ อืม มีเม็ดนะคะ หลายคนถามเข้ามานะคะว่ารสชาติเป็นยังไง จะมีความหวานนะคะ กัดเข้าไปจะหวาน ข้างในในเนื้อแกนของเขานะคะ จะอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ อืม ต้นนี้นะหวานมาก หวานกว่าต้นแรกที่เราไปเก็บ อืม ตอนนี้บ้านที่เมืองไทยก็บ้านที่ชะอำนะคะ ก็น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่างใหญ่รับปากกับนิดว่าจะส่งงานไม่เกินวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ นั่นก็คือสามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยนะคะ นิดก็เลือกผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะคะ บิวอินเข้าเรียบร้อยห้องน้ำน้ำไฟนี่ก็ต้อง กลับเมืองไทยเพื่อที่ไปเพื่อที่จะไปขอทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ขอน้ำขอไฟนะคะ ปีนี้นิดกลับเมืองไทยสองรอบแล้วนะคะ รอบนี้ถ้ากลับอีกก็คงจะแค่สามอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ ครอบครัวเราจะไปเที่ยวประเทศกรีกกันค่ะ ไปเที่ยวไปเที่ยวเกาะนะคะ จะพาน้องปั้นไปเที่ยวเกาะสัก สี่ห้า วัน ก็คือวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ หลังจากกลับมาจากเที่ยวแล้วนะคะ ก็ต้องกลับเมืองไทยอีกค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ภารกิจเยอะมากๆเลย ห่างหายไปนานค่ะทุกคนนี่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย เพราะว่าค่อนข้างจะยุ่งนะคะ แล้วก็นิดมีอะไรให้คิดเยอะเป็นช่วงที่เจอปัญหาเยอะทางเมืองไทยด้วยนะคะ สิ่งที่นิด คาดหวังไว้ สิ่งที่นิดอยากจะทำให้มันดีที่สุด ไม่ใช่แค่เพื่อตัวนิดเองนะคะ เพื่อครอบครัวทางเมืองไทยด้วย แต่ว่าก็พังพังไม่เป็นท่านะคะ ทุกอย่างก็คือ ไม่มีอะไรเป็นอย่างที่นิดคิดเลย ไม่เป็นไรเนาะทุกคนก็เก็บเงินใหม่ละกัน ถ้าเรายังขยัน เรายังมีลมหายใจเราก็สู้ได้เนาะ มันมีหลายอย่างมากค่ะ แต่นิดไม่อยากจะพูดรายละเอียดเยอะเพราะมันเป็นเรื่องในครอบครัวเนาะ บางอย่างมันไม่สามารถพูดได้จริงๆค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นิดทำคลิปก็ทำคลิปด้วยความ รู้สึกของเราจริงๆเนาะ ไม่ได้ทำแค่เป็นคอนเทนต์อะไร ก็คือช่วงไหนที่เราสบายใจ ช่วงไหนที่เรามีความสุข เราก็อยากจะทำคลิปแบ่งปันกับทุกคนนะคะ แต่ช่วงไหนที่มันไม่ไหวจริงๆนะมันก็ปั้นหน้าทำคลิปไม่ได้เนอะทุกคน มัน feel มันไม่ให้อะค่ะ นี่ก็เลยหายไปบ้างกลับมาบ้างนะคะ น้องปั้นก็โตแล้วค่ะ ปีนี้ก็จะอีกสามเดือนก็สิบแปดแล้วนะคะ เริ่มจะเอาตัวรอดได้แล้วก็ปีหน้าก็ทำงานนะคะ ก็คง เป็นอะไรที่ ดีขึ้นนะคะสำหรับปีหน้าแล้วก็ปีถัดไป เพราะว่านิดเริ่มจะตั้งสติได้เยอะนะคะ แล้วก็หันกลับมารักตัวเองรักครอบครัวมากขึ้นค่ะ ช่วงนี้ก็มีความสุขค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ มาทักทายทุกคนแล้วก็หายคิดถึงกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปอัปเดตบ้านที่ชะอำว่าเราทำแบบไหน ช่างทำดีหรือเปล่างานเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปนั่งกินลูกพลัมดูวิวสวยๆกัน ก่อนที่จะลากันนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมานั่งกินลูกพลัมกันนะคะ ทุกคนดู เราไปเก็บมาสดๆเลยกับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ มากินกันค่ะ สดๆก่อนที่จะกลับบ้านกันนะคะสดแล้วนะคะ หวานค่ะ สีเหลืองนี่หวาน สีแดงก็หวานนะทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่สุกดีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย กับลูกพรุนป่านะคะ อืม มีเมล็ดนะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ อืม อืม คลิปนี้นะคะ ก็คงจะขอลาทุกคนไปแล้วค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย